ต้องไหลแล้ว โอ้โห วายสามเรียบร้อยแตก โอ้โหไหลแล้ว กราบสวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะก็มาอยู่กับช่วง แนะนำเกมอีกแล้วนะครับผมนะเกมไหนปังเกมไหนเด็ดต้องมาแนะนำนะครับผมนะก็อยู่กับเกมนี้นะครับใครเคยเห็นหรือเปล่านะครับหน้าตาจะแปลกๆนะแต่ผมบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูข้างในเกมกันดีกว่านะครับเกมเนี้ยผมบอกเลยคล้ายๆ Lucky Neko นะครับผมนะบอกเลยคล้ายๆแล้วก็เด็ดด้วยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวให้ดูสัญลักษณ์นะครับใส่แล้ว scatter หวังเลยนะครับผมนะแต่ผมบอกเลยมันเด็ดตรงเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่ามันเด็ดตรงไหนนะครับอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์
做乜鬼嘢啊？你想帶我啲靚？
Y แล้วก็สัญลักษณ์ทั่วไปเหมือนเกมทั่วไปเลยนะครับผมนะฮะไปเดี๋ยว
你膽講我直頭喺度
ไปดูสัญลักษณ์ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมทองนะครับช่างมันนะฮะนี่เรามาดูตัวคูณดีกว่านะครับผมตัวเด็ดเลยนะทุกครั้งที่มันแตกนะครับมันจะนับคูณหนึ่งคูณสองคูณสามแล้วก็คูณห้านะครับไปเรื่อยๆนะตอนที่เรามันแตกได้แจ็คพอตเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น feature การหมุนฟรี scatter นะครับก็ได้สิบรอบเหมือนเกมทั่วไปนะครับผมนะก็ ผมเคยเล่นได้เหมือนกันนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่แบบว่าได้นะครับผมไป เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวนี้เล่นให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ได้มันแตกคูณห้านะครับผมนะฮะ โอ้โห มันจะเกลือหรือเปล่าเนี่ยนะฮะรอดูเลยว่าจะเกลือไหมเรียบร้อยสี่บาทมาแล้วนะฮะสี่มาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับมันจะคูณสองนะครับ
五条。
โอ้โหมาแล้วครับผมนะโอ้โหหกบาท เรียบร้อย คูณสองมาแล้วโอ้โหไม่ได้นะมันไม่ไหลนะถ้ามันไหลอ่ะมันจะคูณไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ โอ้โหเงียบนะยังเงียบอยู่ อ่าเงียบอยู่นะ ต้องได้อ่ะเดี๋ยวผมต้องเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าคูณห้ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวต้องให้ได้สักทีอะมา เอาให้ได้คูณห้านะให้ดูเป็นให้ดูแบบว่า มันเป็นยังไงนะครับผมนะโอ้โหมาแล้วเรียบร้อยไหลไหมโอ้โหไม่ไหลนะไม่ไหลนะ ไหลหรือเปล่า จังหวะนี้ไม่ไหลว่ะ เรียบร้อย มาไหลไหลเรียบร้อยไหลแล้วครับผมโอ้โหมาแล้วยี่สิบเอ็ดมาแล้วเรียบร้อยคูณสามไหลแล้วครับผมโอ้โหหยุดที่คูณสามนะครับผมนะมันต้องได้คูณห้าสิโอ้โหเพื่อคุณดูนะมันต้องได้สักรอบมา ไปต่อไปต่อเลยนะครับผมโอ้โหไหลป่ะ ไหล เรียบร้อยโอ้โหไม่ไหลว่ะไม่ไหลว่ะ โอ้โหมันต้องไหลดิมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยนะครับ อันนี้ bet ผมน้อยนะครับผมนะถ้า bet เยอะก็จะหนักกว่านี้นะครับตอนมันไหลถึงคูณห้านะบอกเลยหนักแน่นอนเรียบร้อยไหลหรือเปล่า ไหลหรือเปล่า โอ้โหไม่ไหลแล้วนะครับผมนะ โอ้โหมาแล้วจังหวะนี้ต้องไหลแล้วโอ้โหวายสามเรียบร้อยแตกโอ้โหไหลแล้วเรียบร้อยคูณสามไปดิแตกเรียบร้อยคูณห้ามา โอ้โหวายสองด้วยคูณห้าโอ้โหห้าร้อยครับผมนะฮะ เรียบร้อยบอกแล้วถ้าคูณห้านี่ขนาด bet สิบนะครับผมนะ ผมใช้ bet สิบนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลยเป็นไงล่ะครับผมนะฮะท่านผู้ชมบอกเลยต้องไปโดนนะครับผมนะฮะเป็นเกมที่แบบว่า อือหือแจ่มจริงๆนะครับผมนะก็จบที่เท่าไหร่ดูดิว่าจบที่เท่าไหร่ จบที่หกร้อยสิบสองนะครับผมนะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่ขนาด bet สิบนะเนี่ยคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณห้าโอ้โหได้มาหกร้อยเย็ดเค เล่นให้ดูเฉยๆนะเนี่ยโอ้โหก็ถ้าใครชอบนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นเกมอะไรที่ผมมาแนะนำนะฮะไว้เจอกันนะครับผมนะฮะสวัสดีครับ